ความคืบหน้าอาการของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์หลังเข้ารับการรักษาโรคไข้เลือดออกที่โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยประกาศของโรงพยาบาลล่าสุดฉบับที่ 10 อัปเดตเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2558 ชี้แจงอาการป่วยไข้เลือดออกของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะบ่อยและควบคุมได้ดีขึ้น ยังมีเลือดที่ออกจากช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย การตอบสนองของม่านตาปกติ การทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลันคงเดิมขณะนี้ให้การรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ ยากระตุ้นความดันเลือด เครื่องฟอกไต เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ สารอาหารทางหลอดเลือดดำ และยังต้องได้รับเลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ โดยสรุปผู้ป่วยยังอยู่ในภาวะวิกฤตที่อาการคงที่ ทางโรงพยาบาลจึงขอไม่ชี้แจงความคืบหน้าของอาการทางคลินิก จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าห้องผู้ป่วย หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้น 9 อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สงวนสหวงศ์ บิดาของพระเอกหนุ่มปอ ได้ออกมาทักทายและพูดคุยกับสื่อมวลชน โดยที่มีสีหน้ายิ้มแย้ม บอกว่าอาการปอยังทรงตัวตามประกาศฉบับที่ 10 โดยในช่วงเช้ามีดารานักแสดงทยอยเดินทางเข้าเยี่ยมพระเอกหนุ่มอยู่อย่างต่อเนื่อง อาทิ ตั๊กมยุราเสวตศิลา
จริงๆพี่อยากมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่า คือได้แต่ส่งกำลังใจนะเราก็ทำงานแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สะดวก เนื่องจากก็จะต้องมาดูคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่อยู่ตึกโน้นเพราะว่าแต่เรียบร้อยไปแล้วคุณแม่มาต้องมาทำธุระมาใส่ไอ้ pacemaker ที่รามาดูแลดีมากแล้วก็เลยบอกว่าวันนี้สะดวกที่สุดก็ต้องมาแวะเยี่ยมปอหน่อยค่ะ ค่ะได้คุยกันแต่ว่า อาการตอนนี้เห็นคุณพ่อบอกว่าก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะก็ดีขึ้นระดับหนึ่งก็ได้แต่ส่งกำลังใจพี่ คือเราทำอะไรไม่ได้มากนอกจากสวดมนต์ พี่ยังเชื่อในเรื่องของกุศลนะ เด็กรุ่นใหม่เชื่อหรือเปล่าพี่ไม่ทราบแต่พี่ยังเชื่อว่าคนเราถ้าเรา มีกุศล แล้วเราก็สวดมนต์อย่างน้อยเราก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็แหมเห็นน้องๆทุกคนในแบบก็ชื่นใจแล้วคุณพ่อก็ชื่นชมมาเมื่อกี้คุยกันคุณพ่อบอกว่าไม่คิดว่าปอเนี่ย จะมีคนรักมากขนาดนี้มาจากทุกที่แล้วก็น้องๆสื่อมวลชนทุกคน ก็ช่วยพี่ก็ต้องขอบคุณนะจริงๆพี่ไม่ได้ อะไรมากนะฮะเพียงแต่ว่าเป็นพี่ในวงการแล้วก็รักเขาแล้วก็เห็นน้อง นะคะก็เห็นก็รู้สึกดีนะคะก็อยากจะมาวันนี้ค่ะ
ขณะที่เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันนี้ นายชวนันท์สหวงศ์หรือปิน น้องชายคนสุดท้องของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ได้เข้าพิธีบรรพชาสามเณรที่วัดพรหมวงศาราม โดยมีท่านเจ้าคุณพระราชปริยกิจ ท่านเจ้าอาวาสวัดพรหมวงศารามเป็นพระอุปัชฌาย์โดยก่อนเข้าพิธีปลงผม ปินชวนันท์ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนให้ฟังถึงความตั้งใจที่จะบวชในครั้งนี้ ว่าต้องการทำเพื่อให้บุญกุศลถึงพี่ชายให้กลับมาหายเป็นปกติดังเดิม ถึงแม้จะบวชได้แค่สามเณรเพราะยังท่องบทสวดไม่ได้ และระยะเวลาเพียงแค่ 3 วันแต่จะทำด้วยความตั้งใจ เผยถ้าหากปอทฤษฎีกลับมาเป็นปกติ ตนตั้งใจจะบวชพระอีกครั้งแน่นอน